มาอีกอันนึงนอกจากเลือดแล้วคราวนี้เป็นพลาสมาบ้างนะฮะส่วนประกอบอีกอันนึงของเลือดนะอันนี้เขาบอกสภากาชาดสหรัฐก็ไม่รับบริจาคพลาสมาของผู้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เหมือนกันนะฮะอันนี้แชร์มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับอ่าพอมีการไม่รับบริจาคพลาสมาเฉพาะคนที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า นะกลุ่มที่ต่อต้านวัคซีนก็เอาเรื่องนี้ไปตั้งคำถามความไม่ปลอดภัยอีกแล้วเนี่ยบอก Red Cross won't accept plasma donation from people who have had the COVID vaccine คนที่ไม่เข้าใจได้ยินข้อมูลนี้ก็ต้องตั้งคำถามแล้วทำไมถึงต้องไม่รับบริจาคมันมีอันตรายอะไรหรือเปล่านะครับอ่าต้องไม่เข้าใจพลาสมากันก่อนมันคืออะไรนะพลาสมาคือของเหลวสีเหลืองที่อยู่ในเลือดนะครับอ่าป่านแยกออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับส่วนประกอบก็มีทั้งน้ำเกลือเอนไซม์และแอนติบอดีนะครับ โดยเฉพาะ convalescent plasma นะครับเป็นพลาสมาของผู้ที่หายป่วยจากโควิด สิบเก้า นะเขาเชื่อว่าอุดมไปด้วยสารภูมิต้านทานต่อไวรัสโควิด สิบเก้า จำเป็นต่อการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างมากเลยนะจำได้มีช่วงหนึ่งในช่วงแรกๆนะครับมีการรณรงค์นะครับให้คนที่หายป่วยจากโควิดเนี่ย มาบริจาคพลาสมานะครับอย่างนี้กรมสุขภาพจิตนะก็เคยนะเอาข่าวมาเผยแพร่นะมีการเรียกร้องนะคนที่หายป่วยใหม่ๆจากโควิดเนี่ยเอาพลาสมาไปบริจาคเพื่อจะเอาพลาสมาเหล่านี้ไปรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นั่นเองตอนนั้นมีความเชื่อกันว่าพลาสมาเหล่านี้นะของคนที่หายป่วยใหม่ๆเนี่ยมีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า อย่างมากแต่ภายหลังนะครับ ดับเบิลยู เอช โอ ก็ออกมายืนยันเองนะ ไม่แนะนำให้ใช้พลาสมานะครับของผู้ที่หายป่วยจากโควิดมาใช้รักษาผู้ป่วยโควิดที่มีอาการน้อยหรือปานกลางนั่นเองตรวจสอบแล้วนะครับเพราะว่าวิธีดังกล่าวไม่ช่วยลดความจำเป็นในการใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับ นะนี่ก็คือเป็นเรื่องธรรมดานะของการ วิทยาศาสตร์ก็มีการตรวจสอบพัฒนากันไปเรื่อยๆนะตอนหลังก็พบว่าการใช้พลาสมาของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มารักษาเนี่ยไม่มีผลประโยชน์ต่อผู้ป่วยแล้วนะก็ใช้วิธีอื่นแทนใช้ยาต้านไวรัสแทนนั่นเองแต่ตอนแรกเนี่ยเขามีความเชื่อในยุคที่มีความเชื่ออันนี้อยู่มีการรับบริจาคกันนะแต่ตอนนั้นสภากาชาดสหรัฐเขาเน้นไว้เลยว่าถ้าคุณไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มา เราไม่รับพลาสมาของคนที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เพราะอะไรนะครับอ่าเพราะว่านะครับ เขาอยากจะได้พลาสมาของคนที่ติดเชื้อจริงๆนะการที่เราไปฉีดวัคซีนไปแล้วเนี่ย ต่อให้เราติดมาเนี่ยพลาสมาจากเหล่านั้นอาจจะยังไม่เข้มข้นมากพอเหมือนคนที่ติดเชื้อโดยยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนั่นเองแต่ถามว่าจะไม่รับเลยหรือเปล่านะไม่รับเลือดจากคนที่ฉีดวัคซีนเลยหรือเปล่าก็ไม่จริงนะเพราะว่าคนที่ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยในตอนนั้นก็ยังสามารถบริจาคส่วนอื่นของเลือดได้ไม่ว่าจะเป็นบริจาคโลหิตแบบเต็มนะแบบ เกล็ดเลือดหรือว่าอีกอันนึงคือ เอ บี Elite Plasma คือเป็นพลาสมาของคนมีกรุ๊ปเลือด เอ บี นั่นเองซึ่งหายากและสามารถบริจาคให้กับคนทุกกรุ๊ปเลือดนั่นเองอันนี้เขาก็รับอยู่นะไม่ได้ว่าไม่ได้ไม่ได้เอาเลือดของคนที่ฉีดวัคซีนเลยแต่อย่างใดนะครับแล้วก็มีข้อแม้ด้วยต่อให้คุณฉีดวัคซีนแล้วนะแต่ถ้าคุณยืนยันได้ว่าคุณเคยติดโควิดมาก่อนอ่าอันนี้เขาก็รับเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างน้อยพลาสมาในตอนนั้นก็ยังมีปริมาณแอนติบอดีเยอะอยู่นั่นเองนะครับ อ่าแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาพลาสมาของคนที่ติดเชื้อเนี่ยไม่มีประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยเนี่ยอันนี้ก็หายไปนะไม่จำเป็นต้องใช้แต่ว่าข่าวปลอมอันนี้นะก็ยังอยู่นะครับบอกว่าทางสภากาชาดไม่ยอมรับพลาสมาของคนฉีดวัคซีนเนี่ยไอ้ข่าวปลอมอันนี้ยังใช้อยู่นะอันนี้เราต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าตอนนั้นเขาไม่เอาเพราะอะไรเพราะว่ากลัวว่าคนฉีดวัคซีนจะไม่ติดเชื้อนั่นเองแล้วพลาสมาที่เอามาใช้แอนติบอดีอาจจะน้อยเกินไปนั่นเองนะครับ